โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนแก้ไฟล์ Cobblemon นะครับ เพื่อให้ Pokemon ของเราสามารถบินได้และบินได้เร็วนะครับ อย่างเช่นเกงก้าตัวนี้ของผมนะครับ มันไม่สามารถขี่หรือ ทำอะไรได้เลยใช่ไหมครับ ก็ผมจะมาสอนวิธีการแก้นะครับ ให้เราออกจากโลกนี้ของเราก่อนนะครับ ไปมาที่โลกของเรานะครับ กดที่ edit และ open world folder นะครับ พอมาถึงหน้านี้แล้วนะครับผมก็ให้เรามาที่ Pokemon หลังจากนั้น ให้เรากด Ctrl F แล้วพิมพ์หาเกงก้า เซนก้า ถ้าไม่เจออย่างนี้นะครับ ให้เราเขียนโปรแกรมใหม่ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเขียนโปรแกรมนะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวผมขอเลือกตัวที่มันสามารถบินได้ก่อนนะ อ่ะ อย่างนี้ไคริวตัวนี้นะครับ สามารถบินได้ ผมจะก๊อป มาให้หมดจนถึงตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลยนะ กด Ctrl C ได้เลยนะครับ แล้วก็ อ่ะ เขียนต่อกันแล้วกัน แล้วก็กด Ctrl V วางลงได้เลยครับ ตรงนี้ก็จะมาแล้วนะครับผม นี้เราจะเปลี่ยนจากชื่อ เดนริวให้กลายเป็น เกงก้านะครับ และ stamina stamina ตรงนี้ผมแนะนำให้ปรับ เป็นสัก ห้าร้อยนะครับ เพราะจะได้บินได้นานๆ และตรงนี้จะเห็นว่ามันมีคำว่า fly ขึ้นมาแล้ว ตรงนี้คือ จุดที่เราอยากให้ โชว์ว่าเรานั่งอยู่ตรงไหนนะครับ ตรงนี้จะเป็นแกน x นี่เป็นแกน y และตรงนี้จะเป็นแกน z เราสามารถมาปรับเปลี่ยนได้เองได้เลยนะครับผม แต่ผมจะไม่สอนปรับเปลี่ยนนะครับ โอเคครับ และต่อมาครับ ตรงนี้นี่ speed เราสามารถปรับความเร็วได้นะครับ อ่ะ ตอนนี้ผมจะยังไม่ปรับ speed ให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ เรามาเซฟไฟล์กันก่อน เราไป test ความเร็วกันในเกมก่อนว่ามัน เร็วขนาดไหน เผื่อความเร็วหนึ่งนี้เพื่อนๆอาจจะชอบแล้วก็ได้ ไม่เร็วมาก ไม่เร็วไปไม่ช้าไปนะครับ นะครับ พอเข้ามาในเกมแล้วนะครับผม มาดูกันที่สามารถขี่ได้ยังเกงก้า นี่ครับ เกงก้าสามารถขี่ได้แล้วนะครับ บินได้แล้ว บินได้แบบนี้เลย นี่ครับ นี้เป็นมัน test ความเร็วกด control นะครับ เพื่อ ทำให้มันบินได้เร็วขึ้น อันนี้คือความเร็วระดับหนึ่งนะครับ ที่ผมยังไม่ได้เปลี่ยน อ่ะ เดี๋ยวผมออกไปลองเปลี่ยนความเร็วให้ดู ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ กดเข้ามา edit open world folder มาที่นี่ปึ๊บ โอเค มันจะเริ่มเป็นหน้าตาใหม่ขึ้นมา เมื่อกด Ctrl F ครั้งนี้พิมพ์หาเกงก้าที่เราทำตะกี้นะ ปึ๊บ ก็จะเจอละเกงก้า ความเร็วผมปรับเป็นสัก ห้า มันดูกันว่ามันจะเร็วขึ้นขนาดไหน นี่นะครับ แล้วก็กลับเข้ามาในเกมนะครับผม โอเคครับ ก็เข้ามาในเกมแล้วนะ test ความเร็ว ปึ๊บ อันนี้กดบินนะ spacebar เฉยๆบิน แล้วกด W อู้ยังเร็วอ่ะ ยังไม่ได้กด control เลยนะ แล้วเรากด control จะเร็วขนาดไหน โอ้โห แค่ความเร็วระดับห้าก็เร็วขนาดนี้แล้วอะ คิดดูถ้าความเร็วระดับสิบอ่ะ ก็คิดว่ามันจะเร็วขนาดไหน โอเคครับ ก็ แก้ไฟล์ไม่ได้มีอะไรมาก ก็มีตามเท่าที่บอกแค่นี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ